สวัสดีครับสำหรับตอนนี้พบกับผมชีวานนท์กับคนละไม้คนละมือ สำหรับวันนี้ครับเราได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับกิจกรรมดีๆที่สร้างสรรค์สังคมอีกแล้วครับผมวันนี้เราลงมาพื้นที่ณยังมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับแขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับวันนี้ครับเราได้รับเรื่องราวดีๆว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาเยี่ยมชมนะครับกระบวนการเรียนรู้การสอนนะครับสำหรับเด็กพิเศษนะครับเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าคนพิการอย่างเราสามารถที่จะมีพัฒนาทางการเรียนรู้ มีการพัฒนานะครับในเรื่องของการสื่อสารต่างๆให้มีระบบที่ดีต่อไปในวันข้างหน้าได้อย่างไรเดี๋ยวตามผมไปดูครับ สำหรับวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านดรกนกวรรณวิราวัลย์ครับขอสวัสดีครับท่านครับผม
สวัสดีค่ะคุณชีวานนท์
ครับผมสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ครับผมท่านได้ให้เกียรติบอกไว้ก่อนเลยนะครับอย่างไม่เป็นทางการใช่ไหมครับท่านนี่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับท่านยังเสียสละเวลาอันมีค่าด้วยความห่วงใยในคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการท่านได้ลงพื้นที่มาให้กำลังใจนะครับในส่วนของพี่น้องคนพิการที่เป็นเด็กพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ครับท่านที่เราได้ร่วมรับฟังการประชุม
ค่ะ
ทู วี Room นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เราเองอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์นอกเหนือจากคนพิการนะครับทั้งหมดเจ็ดประเภทแล้วแต่สำหรับวันนี้เราจะมาโฟกัสเป็นกลุ่มนำร่องก่อนนะครับเป็นโมเดลก็คือนะครับในส่วนของการดำเนินงานโครงการการจัดการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยสำหรับบุคคลออทิสติกและบุคคลที่มีความต้องการเป็นพิเศษ สำหรับในส่วนนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับที่อยากจะพัฒนาการศึกษาของพี่น้องคนพิการ เป็นบุคคลพิเศษ แบบนี้เลยครับท่าน
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็ในหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการเอง
ครับ
เราก็มีความ หน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องขับเคลื่อนในเรื่องการดูแล คนทุกช่วงวัย
ครับ
นะคะ และก็ความสำคัญของผู้พิการเนี่ยก็คือเป็นมีความสำคัญมากไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าบุคคลใดๆเลย
ครับ
การจัดการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งดิฉันกำกับดูแลที่เรียกว่ากศนเนี่ยนะคะ เราต้องให้เข้าถึงบุคคลทุกช่วงวัย โดยเฉพาะบุคคลกลุ่มคนพิการ ก่อนอื่นมาที่นี่ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณมายังท่านชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานสภาของคนพิการนะคะแล้วต้องบอกว่านี่คือการบูรณาการอย่างที่ดีเยี่ยมเลย
ครับ
เพราะว่าดิฉันได้มาครั้งแรกที่ท่านดิฉันได้มาเจอท่านชีวานนท์ด้วย
ครับผมขอบพระคุณครับ
ทำให้เห็นว่าตอนนี้การขับเคลื่อนงานของการศึกษานอกระบบ เราจะไม่มองแค่เด็กคนออทิสติกละ และจะขยายวงกว้างร่วมกับสมาพันธ์อื่นๆที่ท่านเป็นสมาพันธ์แรงงานคนพิการที่เราจะมาทำให้ผู้ที่ยังไม่มีวุฒิการศึกษาเลย
ครับ อื
ได้รับวุฒิการศึกษาผู้ที่เป็นผู้พิการยังไม่เคยเรียนในระบบการศึกษา
ม ครับ
ก็จะได้รับการศึกษาโดยเราเน้นในการมีส่วนร่วมส่วนร่วมกับอะไร ส่วนร่วมกับครอบครัว
ครับ
ส่วนร่วมกับชุมชน ส่วนร่วมกับองค์กรที่มีความรู้ประสบการณ์ความสามารถอย่างสมาคมออทิสติกไทย
ครับ
ต้องเรียนว่ากศนเองเราขับเคลื่อนอย่างทุกมิติตอนนี้ก็เป็นข่าวดีว่าเดี๋ยวเราจะได้รับจัดสรรอัตราของครูผู้พิการนะคะอย่างเป็นกิจจลักษณะได้เป็นครูได้เป็นมีความมั่นคงแล้ว
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็จะได้เข้าไปช่วยงานอย่างเป็นระบบโดยที่ตอนนี้เองในส่วนของสมาคมออทิสติกก็ได้เขียนโครงการขอรับจัดสรรงบประมาณแล้วได้รับการอนุมัติแล้วเราก็จะไปทำโครงการนำร่องซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็มีการจัดการศึกษาให้กับผู้เป็นออทิสติกตอนนี้เราไม่พูดแค่เด็กแล้วนะคะ
ครับ
จะเป็นทุกช่วงวัยของออทิสติกไม่ได้จำกัดอายุ
โอ้ครับดีจังเลยครับ
แล้วจะเริ่มที่หลายๆศูนย์ในประเทศไทย
ครับ
นะคะซึ่งมีความพร้อมร่วมกันกับสมาคมออทิสติก
ครับ
มีความพร้อมร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและกศนที่อยู่ในพื้นที่
ครับท่าน
นะคะจะไปบูรณาการพัฒนาร่วมกันแล้วก็ต้องเรียนว่าเราก็มีความตั้งใจนะคะแล้วก็เป็นเน้นในเรื่องของสมรรถนะ
อืม ครับ
ซึ่งต้องเรียนว่าการที่จะเขียนสิ่งพิเศษโครงสร้างหลักสูตรอะไรตรงนี้ขึ้นมาก็มีการที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาให้เป็นสมรรถนะที่สอดคล้องดีที่สุดโดยต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
อื ม ครับ
กศนอย่างเดียวไม่พอความเติมเต็มและความเป็นพิเศษตรงนี้ก็คือได้สมาคมออทิสติกซึ่งจะดูแลไปถึงเด็กที่เป็นออทิสติกที่เป็น แอล ดีแล้วก็อีกหลายๆอีก
แอล ดี ครับผม
และในอนาคตเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันในมิติที่การศึกษานอกระบบและก็จะมีสมาพันธ์เพื่อที่จะได้ไป
ครับ
สร้างทักษะเพิ่มทักษะอัพทักษะ
ครับ
นะคะยกระดับทักษะเพื่อที่จะให้ผู้พิการได้มีอาชีพและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เราได้ฟังแล้วนะครับ วิสัยทัศน์ในมุมมองของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ท่านมีบทบาทสำคัญในการกำกับดูแลนะครับ กศนนะครับ ที่เราได้รู้จักกันนะครับสำหรับผมเองนะครับ ท่านครับ ผมเองนะครับ นี่ครับ ผมก็จบกศนนะครับ ท่าน
ค่ะ
เป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่คนอย่างผมสมัยก่อนไม่มีเงินเรียนเป็นเด็กวัด จบแค่มสามตามระบบบังคับ
อืม
สุดท้ายก็ทิ้งระยะห่างไป จนหันกลับมาเรียนเมื่อตอนปีสี่หกครับท่านก็ได้ไปเรียนกับน้องๆกลุ่มของคนพิการที่พระประแดง จนทำให้มีโอกาสได้รับวุฒิมหก มปลาย
โอ้
และสามารถเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาลัยรามคำแหงได้ครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
อันนี้ก็เลยมองว่าเป็นสิ่งสำคัญที่พี่น้องคนพิการเรายังขาดโอกาส แต่พอได้มาฟังนะครับ วิสัยทัศน์และนโยบายที่ดีของท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ย พวกเราคนพิการรู้สึกอบอุ่นใจและมีกำลังที่จะต่อสู้ในการเรียนรู้เพิ่มทักษะของตนเองให้มีอนาคตที่ดีต่อไปในวันข้างหน้าครับผม
ค่ะ
สำหรับสุดท้ายนี้ครับท่านครับ อยากจะให้ท่านนะครับให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงผู้ปกครองคนพิการ ครอบครัวคนพิการ และตัวคนพิการในช่วงสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่นี้ อาจจะทำให้ในเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับ ไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน การเรียนการสอนอาจจะติดขัด เลยอยากจะให้ท่านช่วยบอกหน่อยครับว่าในวันข้างหน้าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ต้องเว้นระยะห่าง ในส่วนของการศึกษาของเราจะมีอะไรที่พัฒนาให้ทันสมัยกับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดครับท่าน
มีแน่นอนค่ะเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่คนทั้งโลกและคนไทยได้
ครับ
ตระหนักและจะได้คิดถึงเราจะมีสมรรถนะในการยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างไรก็เรียนเมื่อสักครู่จากการประชุม
อืมครับท่าน
เราก็จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มเติมในเราต้องยอมรับกับ New Normal ที่มันเกิดขึ้นแล้วจะต้องมาออกแบบวิธีการที่จะพัฒนากันด้วยเทคโนโลยีอย่างไรต้องขอขอบคุณบริษัท
ครับ
True ด้วยที่เข้ามาสนับสนุนนะคะสร้างรูปแบบและสร้าง
ครับผม
แอปพลิเคชันเดี๋ยวทางกศน.ก็จะนำแอปพลิเคชันซึ่งได้รับการพัฒนาร่วมกันนะคะจาก
ครับ
บริษัท True แล้วก็ในส่วนของสมาคมออทิสติกนำไปให้ผู้พิการและและครอบครัวเนี่ยโดยกศน.ได้โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยไปเผยแพร่แล้วก็ไปพัฒนาร่วมกันที่จะเอาไปปรับใช้และต่อไปต้องเรียนว่าเราก็จะปรับปรุงในเรื่องการเรียนการสอนของเราเราต้องคิดว่ายิ่งเป็นสถานการณ์แบบนี้การที่ผู้พิการและครอบครัวจะเดินทางมาเรียน
ครับ
เดินทางมาพบกลุ่มเดินทางมาเข้ากลุ่มเนี่ยมันก็จะยากยิ่งขึ้น
ครับ
เราต้องเพิ่มความสะดวกสบายโดยใช้ความทันสมัยและในโครงสร้างและในงบประมาณของกศน.เช่นกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะพัฒนาในการที่จะทำให้ออกแบบ ในการใช้งบและการวางแผนงานให้สอดคล้องกับการพัฒนาเพื่อชีวิตความสุขมากขึ้น คนไม่ได้เรียนก็จะได้เรียนแล้วก็จะได้มีวุฒิการศึกษาสำหรับที่คนที่สามารถที่จะไปเรียนต่อในอนาคตที่สูงขึ้นกศน.จะให้โอกาสกับทุกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มาร่วมสร้างสรรค์โอกาสที่ดีกับพวกเราทุกท่านทั้งครอบครัวตัวผู้พิการเอง ขอให้ท่านมีพลังเข้มแข็ง ขอให้ใจท่านสู้ต่อไป ครูโอ๊ตเป็นกำลังใจ ส่วนครอบครัวก็เช่นกันนะคะ บอกว่ารัฐบาลประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ ท่านผู้พิการและครอบครัวมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ขอให้รู้ว่าเรารักกันแล้วไม่ทอดทิ้งกันตลอดไปค่ะค่ะ
อือหือ ได้ฟังเช่นนี้นะครับผมเองในนามฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับซึ่งในปัจจุบันเรามีมากกว่า สองล้านเก้าหมื่น คนทั่วประเทศนะครับรวมด้วยกันทั้งเจ็ดประเภทความพิการพอได้ยินจากสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้พูดมานั้นทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งนะครับอย่างที่นำเรียนไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกยินดี ที่ได้รัฐมนตรีที่มีเมตตานะครับมาให้โอกาสกับพวกเราครอบครัวคนพิการพี่น้องคนพิการนะครับสำหรับผมเองก็ไม่มีอะไรจะไปมากนอกจากขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านดอกเตอร์กนกวรรณวิราวัณนะครับที่ท่านได้ให้โอกาสมาร่วมกันคนละไม้คนละมือกับทางรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้คนละไม้คนละมือขอสวัสดีครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์นะครับท่านประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับเราได้รับโอกาสนะครับทีมงานคนละไม้คนละมือนะครับได้มาร่วมลงพื้นที่อย่างไม่เป็นทางการ
ครับผม
นะครับโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดอกเตอร์กนกวรรณ
ครับ
วิราวัณนะครับท่านได้ให้เกียรติมาเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้ของทางอาจารย์ครับสำหรับในส่วนประเด็นสำคัญเลยครับที่อาจารย์อยากจะนำฝากท่านรัฐมนตรีช่วยเท่าที่ทราบมาคือกศน.มิติใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับอยากจะให้อาจารย์พูดถึงกศน.มิติใหม่นะครับรวมถึงโครงการจัดการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยสำหรับบุคคลออทิสติกและบุคคลที่มีความต้องการเป็นพิเศษเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและคนพิการเราได้ทราบถึงเจตนารมณ์ของโครงการนี้หน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับจริงๆแล้วกศนเนี่ยอยู่คู่กับคนพิการมานานแล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ารูปแบบที่จัดเนี่ยก็จะเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับก็คือมีการพบกลุ่มบ้างไปเรียนบางวันบางเวลาบ้างนะครับทีนี้เนื่องจากความพิการบางประเภทเช่นออทิสติกนะสติปัญญาการเรียนรู้หรือแม้กระทั่ง
ครับ
คนพิการทางสมอง
ครับ
นะครับหรือว่ากลุ่มที่มีความยากลำบากในการเดินทาง
อืม
การที่จะเดินทางไปยังหน่วยจัดเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ
ครับอาจารย์
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีหน่วยจัดเล็กๆในชุมชนนะครับเราเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนกศนเฉพาะด้าน
อืม ครับ
นะครับซึ่งอาจจะมีหลายกลุ่มหลายอายุหลายวัยก็ได้
อืมครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยเราตั้งธงไว้ว่า ผู้เรียนเนี่ยนักศึกษาเนี่ยไม่เกินห้าคน
อืมครับ
แล้วครูหนึ่งคนซึ่งมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่ทางการศึกษาในระบบเขาใช้อยู่แต่นอกระบบเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาใช้เลยเพราะว่าเขามองว่าเอ๊ะมันจำเป็นขนาดนั้นไหมแต่จริงๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะครับเราก็เลยไปเรียนหารือกับท่านรัฐมนตรี
ครับอาจารย์ โอ้ ครับ ครับ อืม
นะครับท่านรัฐมนตรีก็แนะนำให้ไป หารือกับสำนักงานกศน
ครับ
นะครับซึ่งท่านเลขาธิการกศนท่านวรัตน์เนี่ยท่านก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับสมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทยเพื่อทำต้นแบบ
อืม
อยากจะเรียนว่าของเราทำเนี่ยเขาเรียกว่าต้นแบบเพื่อที่จะพัฒนาทั้งระบบนะครับว่า
โอ้ ครับ
การจัดกลุ่มเล็กๆในชุมชนเนี่ยเราต้องปรับอะไรบ้าง
ครับ
เช่นเอาหลักสูตรที่มีอยู่เนี่ยมาปรับเป็นแผนการเรียนรายบุคคล
โอ
นะค้รับมาเน้นจุดเน้นเรื่องอะไรบ้างที่เหมาะกับคนพิการเช่นทักษะชีวิต
ดีจัง ครับ
นะครับทักษะการสื่อสารทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับทักษะเรื่องของการคิดคำนวณ
อืม ครับ อืม ครับ
ในชีวิตประจำวันไปทำการค้าเนี่ย
โอ
จะคิดยังไงนะครับทอนเงินยังไงจะคำนวณต้นทุนสินค้าวัตถุดิบยังไงเนี่ยจะอยู่ในหลักสูตรนี้ทั้งหมดเลย
้ โอ้พื้นฐานเลยบวกลบคูณหารเลยเนาะ
แล้วก็แล้วก็มีที่สำคัญก็คือเรื่องของ social skill
ครับอาจารย์
คือทักษะสังคมแล้วก็ทักษะพื้นฐานอาชีพนะฮะซึ่งอันนี้จะเป็นการบูรณาการแบบองค์รวม
ครับอาจารย์
จะไม่เรียนแบบเดิมที่ว่าเอาหลักสูตรมากลางแล้วก็เรียนแบบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองหรือว่าบัญญัติไตรยางศ์ซึ่งมันเอาไปใช้ในประจำวันไม่ได้
โอ้ ใช่ครับ
เราก็เลยจะมาทำเป็นแผนการเรียนรู้เชิงสมรรถนะ
โอ
ซึ่งอันนี้เป็นงานวิจัยที่สภาการศึกษาเนี่ยทำขึ้นมา
้เชิญครับ ครับอาจารย์ ครับ
แล้วก็เผยแพร่ออกไปแต่กับกศนเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้นำมาใช้จริงจังเราก็เลยคิดว่ากลุ่มคนพิการเนี่ยน่าจะทดลองใช้
อื ม ครับ
เราก็เลยรวบรวมชมรมผู้ปกครองออทิสติกกับสติปัญญาเนี่ยได้มาสิบห้ากลุ่ม
สิบห้ากลุ่มครับ
นะฮะสิบห้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ห้าคนเพราะฉะนั้นเกือบเกือบเจ็ดสิบห้าคน
ครับ เจ็ดสิบห้า
แล้วก็จะมีครูประจำกลุ่มที่เรียกว่าครูผู้สอนคนพิการเนี่ยกลุ่มละหนึ่งคน
อื
แล้วก็หลักสูตรนี้ไปทดลองใช้
ม ครับ
นะฮะแล้วก็จะประเมิน ทำเป็นวิจัยเลยนะครับแล้วเอามาปรับปรุงแล้วต่อไปก็ขยายซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีท่านเห็นแนวคิดแล้วท่านก็เห็นด้วยแล้วท่านก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดเราทำไปสักสามเดือนประเมินแล้วเห็นผลงานเนี่ย
ครับ ครับผม
ให้ขยายเลย
โอ
นะครับเพราะว่าเรามีคนพิการตั้งหลายประเภท
้ ฮะ
เมื่อกี้ท่านยังบอกผมเลยว่าให้ร่วมมือกับภาคีนะครับขยายไปเลยทั่วประเทศนะแล้วแล้วเราก็จะได้ศึกษาเรื่องของต้นทุนทางการศึกษา
ครับผม อืม ครับ
นอกระบบสำหรับคนพิการเพราะวันนี้กศนเนี่ยได้รับงบอุดหนุนจากรัฐบาลเนี่ยไม่มากนักนะครับเพราะว่า
อืมครับ
อุดหนุนเท่ากับคนทั่วไป
ครับผม
แต่การศึกษาของคนพิการเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าให้อุดหนุนไม่น้อยกว่าห้าเท่า
ครับ
แต่วันนี้เราได้เท่าเดียวก็คือเท่ากันเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมาดูว่าไอ้ตัวเลขห้าเท่าเนี่ยหนึ่งต่อห้าที่เราวางแผนเนี่ยมัน
โอ้ ครับผม
work ใช่ไหมถ้ามัน work ก็จะได้ตั้งคน ตั้งตำแหน่งตั้งครูตั้งเงินตั้งงบประมาณเพราะว่า
อืมครับ
ท่านบอกว่าเวลาไปเสนอคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องมี Database
ครับ
วิเคราะห์ให้เห็นเลยว่า unit cost เป็นยังไงซึ่งงานนี้เราจะทำเรื่องนี้กัน
ครับ
นะแล้วไม่ใช่ผมทำคนเดียวนะทำในนามของสำนักงานกศนร่วมกับสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยมูลนิธิออทิสติกไทยและเครือข่ายคนพิการ
อื
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในหนึ่งปีนี้นะครับมันก็จะทำให้พิการกลุ่มอื่นๆเนี่ยได้ประโยชน์ด้วย
ม ครับ
นะครับต่อไปคนพิการที่อยากมีวุฒินะฮะก็มาเรียนระบบกศน
ครับ
ก็เอาวุฒิไปต่อยอดเรียนได้หรือต้องการมีพื้นฐานอาชีพก็มาเรียนในระบบนี้ก็มีทั้งวุฒิทั้งอาชีพได้แล้วก็ไปทำงานในชุมชนได้นี่คือกรอบแนวคิดทั้งหมดเลยที่เราคุยกัน
อืม ครับ อืม
ซึ่งวันนี้ถือว่าท่านมา kick off ให้เนาะ
ครับ
แล้วท่านจะเห็นว่าความร่วมมือของกศนระดับพื้นที่ทั้งจังหวัดทั้งอำเภอทุกท่านบอกว่าพร้อมที่จะทำงานนี้เต็มที่เพราะว่าเราทดลองเป็นโมเดล
ครับ
development เนี่ยมันก็จะดีที่สุดนะครับ
โอ้ ดีจังเลยครับ และอีกนิดนึงครับท่านอาจารย์นะครับ สำหรับคนพิการนะครับ และกลุ่มบุคคลพิเศษที่อยากจะเรียนนะครับ ที่ผมได้ทราบ เอ๊ะ อาจารย์ทำระบบร่วมอะไรกับทาง ทรู ไว้นะครับอ่า
ครับครับ
ตรงนี้ครับ
ก็ตัวนี้เราทำแอปพลิเคชันไว้ชื่อว่า
ครับ
Screening Tool for Special Needs หรือว่า เอส ที แล้วก็ เอส
โอ้
นะฮะก็เป็นเครื่องมือที่จะไว้ลงทะเบียน
ครับ ครับผม
ประเมินว่าน่าสงสัยจะเป็นสมาธิสั้นไหม
อื
น่าสงสัยจะเป็นออทิสติกสติปัญญาไหมนะครับผู้ปกครองประเมินได้
ม ครับ โอ
แล้วจะได้รู้ว่าลูกน่าสงสัยเปล่าแล้วสงสัยแล้วไปหาใครก็จะแนะนำไปในแอปว่าไปหาคุณหมอที่นู่นที่นี่ที่นั่น
้ ครับ อืม โอ
อันที่สองเนี่ยแอปนี้พิเศษมากคือถ้าอยากจะทำบัตรคนพิการ
้ ครับผม
นะคีย์ข้อมูลเลย
โอ
นะฮะแล้วเราก็ระบบก็จะจะกรอกเข้ามา
้ ครับ
เราก็จะรู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรเช่นยังไม่ได้ทำบัตร
อืม ครับ
เอ๊ะมีบัตรคนพิการแล้วแต่อยากจะเรียนอาชีพอยากจะปลูกผัก
ครับ
เราจะปักหมุดกับ Google เลยนะซึ่งซึ่งอัน้นี้มูลนิธิจะดูแลเรื่องนี้ให้
โอ ครับ ครับ
แล้วเราก็จะส่งข้อมูลนี้ไปให้หน่วยงาน
โอ
อย่างวัน้นี้ทางกศนก็จะรับไป ประเมินคัดกรองคนพิการทั่วประเทศให้
อืม ครับ
ข้อมูลอาจจะเข้ามาสักพันหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ฮะ
เราก็จะรู้แล้วว่าคนพิการหมื่นคนเนี่ยต้องการอะไรกศนก็จะเอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์วางแผนการเรียนให้
ครับ ครับ
อาจจะมีโครงการอาจจะประกาศเปิดรับนะมันทำให้คนพิการเข้าถึงง่ายขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
พอโลกมันเปลี่ยนเนี่ยทุกคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ
ครับผม
ญาติพี่น้องก็ใช้โทรศัพท์มือถือก็ลงทะเบียนให้ได้เราจะได้รู้ไงครับว่าอยู่ตรงไหนไม่งั้นเวลาเราทำงานเนี่ยบางทีเราหาตัวคนพิการไม่เจอ
ได้ ใช่ครับ
เหมือนเรื่องนายจ้างอ่ะ
ใช่
จากจะจ้างงานคนพิการไม่รู้จะไปหาที่ไหนแต่อันเนี้ยมันจะบอกเลยว่าผมจบปวชนะ
ใช่ครับใช่ อ่า
แล้วผมถนัดเรื่องงานช่าง
ครับ
ผมอยากทำงาน
ครับ
เอาพอนายจ้างมาถามเราให้ข้อมูลเลย
มีข้อมูลเลยโอ้เยี่ยม
เราก็ไปคุยกันเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับโอ้ ถือว่าเป็น ระบบแอปพลิเคชันหรือนวัตกรรมที่ดีเพื่อให้คนพิการเราเข้าถึงได้ง่าย
ครับ เราเราเตรียมมาสองปีกว่าแล้ว
โอ้ครับผม
เพราะว่า ช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ต้องมานั่งคิดนะฮะ
ครับอาจารย์
เราก็เลยใช้เวลาในการคิดทำเรื่องพวกนี้ครับ
อื มครับสุดท้ายนี้ครับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์นะครับได้เชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับผู้นำองค์กรผู้ปกครองคนพิการนะครับที่อยากจะมาร่วมนะครับในโครงการดีๆอย่างของทางเด็กพิเศษของเราครับอยากให้ท่านอาจารย์เชิญชวน
ครับ
พี่น้องคนพิการเราและผู้ปกครองด้วยครับ
จริงๆผมคิดว่าผู้ปกครองต้องไม่ยึดติดเรื่องรูปแบบการศึกษา
ครับ
นะจะเรียนในโรงเรียนเรียนนอกโรงเรียนเนี่ย คุณค่าอยู่ที่กระบวนการจัดการเรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าลูกอยู่ในระบบโรงเรียนแล้วไปไม่ไหวจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็มาออกมาใช้บริการนอกระบบ
ครับ
นะฮะแล้วถ้าเรารวมกลุ่มกันเราก็จัดเรื่องนี้เนี่ยเรามีต้นแบบแล้วเอาไปลงทำ
ใช่ครับอืม
นะองค์กรพวกเราพร้อมสนับสนุนแล้วต่อไปถ้าเป็นงานประจำของกศนเนี่ยมันจะกลายเป็นมิติใหม่ทางการศึกษาก็อยากให้
ครับ
ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาเพราะว่าถ้าคนพิการไม่มีการศึกษาเนี่ยก็ไม่มีงานทำ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราช่วยกันนะฮะแล้วก็สนับสนุนเขานะครับแล้วถ้ามีข้อขัดข้องอะไรต่างๆก็ติดต่อมาที่องค์การคนพิการก็มีตั้งหลายองค์การนะติดต่อไปเลยในต้นทางที่มีอยู่เนี่ย
ครับ ครับผม ใช่ ครับ
ผมเชื่อว่าทุกสมาคมแม้กระทั่งของสมาพันธ์
ครับ
แรงงานเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นตัวเชื่อมให้
ครับ
แล้วเมื่อเราได้ข้อมูลเชื่อมต่อกันได้เนี่ยคนพิการก็เข้าถึงสิทธิที่เป็นจริงครับ
อืมครับก็ต้องขอนะครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์นะครับในฐานะท่านประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงดูแลพี่น้องนะครับครอบครัวผู้ปกครองคนพิการนะครับในประเภทบุคคลพิเศษสำหรับพวกเรานะครับในวันนี้นะครับเราต้องขอกราบขอบคุณนะครับอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรตินะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ